เรียบร้อยนะครับสำหรับ DIY XOXO Card นะครับผม ของน้องแพทจิและน้องริวจินนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ นะครับ น้องแพทจิน้องริวจินครับเดี๋ยวให้ไปฝั่งนู้นดูดีกว่าว่าแบบช่อดอกไม้เราเป็นยังไงบ้าง
ครับผม โอเคครับ
ฝั่งนู้นให้ไปเลยให้3ดาวเลยเหรอ ล้านดาวไปเลยเนาะ โชว์ให้ฝั่งนู้นดูได้เลยครับ ได้ครับให้แฟนๆดูได้เลยครับฝั่งนู้น นี่ มาแล้ว
สูงเลยโซนสูง
โอ้โห กลัวข้างหลังไม่เห็นไงกลัวข้างหลังไม่เห็น
ไปสูงไปสูงไป อร่อย หวานหวาน
โอเคครับ โอเคเนาะเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับแฟนๆสักนิดนึงถ่ายรูปกับแฟนๆสักนิดนึง
ถ่ายรูปหน่อยครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายชิคกันนิดนึงนะครับ ถ่ายด้วย เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอเคนะ โอเคครับเดี๋ยวเชิญน้องๆตรงกลาง มาที่ลานตรงกลางได้เลยนะครับเดี๋ยวเชิญน้องมาที่ลานตรงกลางได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวฝั่งน้ำที่นี่ก่อนได้นะครับ โอเคครับ ไม่แต่แบบมันสดชื่นไงทุกคนมันสดชื่นไงน้องก็แบบ
ติดใจ
แบบ โอเคเรียบร้อยนะครับกับ DIY XOXO Card นะของน้องๆเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ที่เราทำร่วมกัน
สวยมากเลยครับสวยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับ
โอ้โห เฮ้ยเรามีแบบว่าเทคนิคในการแบบเลือกสีดอกไม้หรือว่าแบบการแบบ เลือกที่จะทำเป็นช่อยังไงบ้าง
อ่าใช่ครับเครดิตดอกไม้นี่ผมให้พี่ริวเลยเขาเลือกเองกับมือ
อ่า
แล้วงานของคุณครับ ของผม ก็
ครับ
ของผมก็ทำ Siam Center นะครับผมแล้วผมก็พันเทป
อ๋อ ก็คือน้องแม็กเป็นคนแบบทำแบบเป็นช่อขึ้นมาอะไรอย่างนี้แล้วก็น้องริวจินก็เป็นคนแบบเลือกดอกไม้แปะด้วยกัน่
อ่าใช่ใช่ครับใช่ ใช ใช่ครับผม
เป็นไงเป็นไงทุกคน สวยไหมสวยไหมช่อดอกไม้สวยไหม โอเคนะครับ เอาล่ะกิจกรรมเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เมื่อกี้เนี่ยได้ยินน้องแม็กพูดว่าอยากจะให้สายไหมทุกคนใช่ไหม เอางี้ เดี๋ยวพี่พาน้องๆเนี่ยไปทำสายไหมกันดีกว่า เคยทำกันมาก่อนไหมครับ
ได้ครับ ไม่เคยครับผม
ไม่เคยใช่ไหม นี่เดี๋ยวมาทำกันดีกว่าแบบสนุกสนุกเลย โอเคนะฮะเดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลย พี่ก่อนแหละ ครับ โอเคเดี๋ยวเชิญทำสายไหมตรงนี้กันดีกว่านะครับเดี๋ยว คิวฝั่งนี้ใกล้ชิดบ้างแล้วเมื่อกี้ฝั่งนู้นได้แล้วรอน้องทำดอกไม้ใช่ไหม สายไหมนะครับว่าทำยังไงกันบ้าง ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ใส่ช่อใส่ลงไปในเครื่องนะฮะแล้วก็หมุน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  นี่ อย่างนี้ นี่เรียบร้อย ดูจากวิธีการทำไม่ยากใช่ไหมน้องไม่ยากใช่ไหมฮะ ไม่ยากนะ
เร็วทำ
โอเคครับ
เคยทำ
เอาล่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นคิวน้องๆทำบ้างละถ้าใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
พี่บอกเคยทำครับ
อ๋อเคยทำเหรอ น้องจริงๆบอกว่าเคยทำมาก่อนงั้นเดี๋ยวให้เริ่มทำก่อนแต่พี่ว่าแบบว่าทำมันจะดูแบบธรรมดาไปเรามาแข่งทำกันดีกว่าคนละอัน แล้วแบบของใครที่แบบว่า สวยที่สุด เดี๋ยวจะให้แฟนคลับโหวตแล้วถ้าแล้วเราจะดูผลโหวตกันนะครับใคร ที่ได้ผลโหวตน้อยที่สุดเนี่ยจะมีบทลงโทษหรือว่าแข่งขันกันสนุกสนุก นี่ โอ้โห เป็นไงครับ ให้ชิมว่าแบบเป็นยังไงบ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันที่น้องริวจินกันก่อนเลยนะครับในการทำสายไหม นี่น้องใส่ถุงมือเพื่อความพิถีพิถัน โอเคครับ ฝั่งน้องริวจินเริ่มแล้วนะครับเราจะตักใส่ลงไปก่อน อย่างนั้นแหละครับ โอเคแล้วก็หมุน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  เอาละครับมาแล้วครับ สาย ไหมมาแล้วสายไหมมาแล้ว เริ่มเป็นรูปแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ เฮ้ย ผมเชื่อนะว่าแบบเหมือนเคยทำมาก่อนดูแบบ ดูชำนาญมากเลยในการทำสายไหม นี่ เรียบร้อยนะครับผมนี่ ดูเหมือนเป็นรูปดอกไม้เลยใช่ไหมฮะเป็นรูปดอกไม้เลย โอเคครับต่อไปนะฮะฝั่ง น้องแพทจิกันบ้างฮะในการทำสายไหม อ่ะ น้องริวจินโชว์ให้แฟนๆดูหน่อยที่เราทำเสร็จแล้ว ฝั่งนู้นอีกไหมฝั่งนู้นอีกไหม เดี๋ยวนะโอเคไปดูใกล้ๆโอเคโอเค เอาละ เอาละน้องแพทจิเริ่มละ เฮ้ยมันยังเป็นอยู่เป็นสายไหมอยู่นี่เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่ โหแบบ มาดูทำกันแบบสนุกมากเลยอ่ะ เรียบร้อยนี่ อีกนิดอีกนิดให้หมดให้หมดหมุนหมุนอีกนิดหมุนอีกนิดหมุนอีกนิด โอเคครับเรียบร้อย และนี่แหละครับคือสายไหมของน้องแพทจิน้องริวจินนะครับผมเดี๋ยวให้ไปถ่ายรูปร่วมกันหน่อยกับสายไหมที่เราได้ลงมือทำเดี๋ยวถ้าฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทุกคนดูไว้นะดูไว้นะเดี๋ยวจะให้ช่วยโหวตกันนะว่าแบบของใครเนี่ยสวยที่สุดแล้วเดี๋ยวเราจะมีบทลงโทษนะฮะ นี่ แต่เมื่อกี้เนี่ยจากที่ดูเนี่ยแบบดูแบบ สนุกมากเลยนะแบบทั้งน้องๆทั้งสองคนแบบได้ร่วมกันทำสายไหมใช่ไหม แบบดูไม่ยากเลยดูแบบ happy ในการทำมากของน้องๆทั้งสอง อะไรนะสายไหมน่ารักมาก น่ารักทั้งคนทั้งสายไหม สายไหมหล่อมาก โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องๆถ่ายภาพร่วมกันกับสายไหมสักนิดนึง นะครับเดี๋ยวเราจะมา ร่วมโหวตกันต่อว่าของใครเนี่ย จะเป็นสายไหมที่สวยที่สุดในวันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเชิญน้องๆฝั่งนี้ได้เลยนะครับ
มันติดครับ
มันติดกันเหรอครับ เอาละอุ้ยสายไหมติดกันทุกคน
แย่แล้วครับ
เพราะว่าเราคู่กันหรือเปล่าสายไหมมันเลยแบบติดกันอะไรเงี้ย ใช่ไหม ขนาดสายไหมยังติดกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวแม่ว่า
อ๋อ โอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละเว้ยเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละเดี๋ยว
เอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ช่วย
เฮ้ย
เอาละ เอาละ ยากต่อการโหวตแล้วทีนี้
ขอบคุณครับ แย่แล้ว
เอาเป็นว่าช่วยน้องๆกันหน่อยนะช่วยน้องๆกันหน่อยนะในการโหวต ชนะคู่ไปเลย อ๋อ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบเกมการแข่งขันในตอนแรกแล้วไงเดี๋ยวให้ช่วยโหวตกันก่อนดีกว่านะครับเอาล่ะ เอาของน้องแพทจิก่อนดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งชิมนะครับอย่าเพิ่งชิมเอามานิดนึงนิดนึง
ใช่
ชิมได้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 อ่ะขอเสียงโหวตให้กับสายไหมของน้องแพทจิหน่อยครับ
โอ้โห
อร่อยอร่อยใช่ไหมอร่อย
อร่อยครับ
อร่อยมากดูแบบอร่อยอร่อยมากเลย โอเค ต่อไปเป็นสายไหมของน้องริวจินกันบ้าง อ๋อ เอาล่ะ ตัดสินยากแล้วทีนี้ ตัดสินยากแล้วทีนี้ นี่แต่ว่าฟังบทลงโทษก่อนดีกว่าผมว่าเดี๋ยวถ้าแบบชนะคู่เดี๋ยวไม่มีบทลงโทษเดี๋ยวจะดูแบบ ดูแบบไม่สนุกอะไรอย่างนี้บทลงโทษของเรานะครับก็คือการ sticker bomb นั่นเองนะครับคือให้ติดสติกเกอร์ใส่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อกี้เนี่ยเสียงโหวตดูเป็นเอกฉันท์ว่าเสมอทั้งคู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ไล่กันติดทั้งคู่เลยนะ ผมหันมาอีกทีอะ สายไหมของน้องแพทอะเหลือนิดเดียวแล้วอะ เชื่อแล้วว่าน้องชอบกินจริงๆ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะบทลงโทษทั้งคู่นะครับนั่นก็คือ sticker bomb นะครับเดี๋ยวจะให้ติดสติกเกอร์ ใส่กันนะครับเดี๋ยวใครเริ่มก่อนดี
ทำไมผมมีเยอะจัง ให้คนนู้นก่อนเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวให้น้องแพทจิเริ่มก่อนนะครับ
โอเคครับผมติดก่อน ไม่ได้ไม่ได้
เอาเดี๋ยวฝากพี่ไว้ก็ได้โอเค
ขอบคุณครับ
ติดกี่อันก็ได้แล้วแต่เลยครับติดกี่อันติดตรงไหนก็ได้ครับ อะไรนะติดหมดเลยเหรอ นี่ ก็มีการ โหดู วิธีการเลือกเริ่มก่อนเลย เอาพี่เริ่มก่อนเลยเปิดก่อนเลย เฮ้ยมีคำด้วยใช่ไหม เอาถือครับ ติดคำว่าอะไรอ่ะติดคำว่าอะไรเหรอครับติดคำว่าอะไรอ่ะ ขอช่วยขอดูหน่อยได้ไหมฮะ ไหนติดคำว่าอะไร ไม่เล่นด้วยแล้วโอ้โห อ่า โอ้ แล้วคือแบบใครแกะได้ก่อนก็คือแบบรีบติดเลยอ่ะ น้องนิวเลือกคำก่อน เลือกคำในการติดด้วย โอ้ยมีติดข้างหลังด้วย พี่เข้าใจว่าแบบเรา ต้องเลือกนิดนึงเพราะว่าในสติกเกอร์มันมีแบบคำน่ารักน่ารักเขียนไว้เยอะมากเลยครับทุกคนเนาะน้องๆก็ต้องแบบเลือกกันนิดนึงในการแปะ อันนี้โกรธอะไรกันหรือเปล่าสติกเกอร์มันแพงมากเลยครับแปะข้างหลังเหรอครับเดี๋ยวดูให้ อย่าขัดใจ ให้หมดเลยเหรอ เอาละครับรู้สึกเป็นบทลงโทษที่ดูสนุกมากเลยครับทั้งคู่ นี่ ติดเอ้ยคำนี้น่าสนใจคำนี้คำว่าอะไรครับ คำนี้คำว่า รักนะ <laughs> เปลี่ยนอันได้นะเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ได้นะ โอเคครับ ครับผม คำโอ้โหแล้วโอ้โหติด <laughs> นะ คำว่าอะไรไม่ใช่ให้ โหติดคำว่าจะกิน กับคำว่าโดนใจนี่โอเคครับโอเคครับประมาณนี้ครับบทลงโทษ นี่นะครับก็จะเป็นบทลงโทษ ที่ดูสนุกที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเจอมานะครับ โอเคเดี๋ยว นี่ ครับสำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับที่จะมารับสายไหมนะครับก็สามารถมา รับได้ที่บริการนะครับ เพียงแค่ท่านนะครับกด ในแอปนะครับ One Siam Super App นะครับ ใช้แค่1 point นะครับ ก็แลกรับได้ทันทีเลยนะครับ100สิทธิ์ต่อวันนะครับผมเป็นบทลงโทษที่แบบเป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่เราแปะสติ๊กเกอร์ใส่กัน
เลือกยากนิดนึงครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนแรกผมได้อันที่เป็นคำ
แต่ดูเหมือนน้องริวจินจะชอบอันที่เป็นคำนะแบบแปะไปเยอะมากเลยฮะเป็นไงครับเมื่อกี้ในการแปะสติ๊กเกอร์ครับน้องริวจิน
ครับ
ครับ <laughs> โอเคพี่ก็ใจแบบแบบ feel แบบ
คิดถึงแบบตอนอยู่ประถมนะครับ
ครับผมโอ้โห
ไม่เพราะว่ามัธยมผมอยู่แบบ มีแต่ผู้ชายไง
โอเคนะโอเคนะโอเคโอเคเข้าใจ โอเคนะครับผมเอาล่ะ เราแปะสติ๊กเกอร์แล้วเราทำสายไหมเราทำ DIY card กันแล้วพี่ว่าตอนนี้แฟนๆน่าจะคิดถึงเราแล้วแหละอยากให้เราลงไปหาอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทาง Siam Center เนี่ยก็มีของเนี่ยมาให้น้องๆเนี่ยได้แบบร่วมแจกให้กับแฟนๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวให้น้องเนี่ยลงไปแจกของให้กับแฟนๆกันดีกว่านะครับผม แล้วรอบนี้ให้ไปฝั่งไหนก่อนดีอ่ะทีเนี้ย เอาฝั่งนู้นบ้างเนาะโอ้ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น หรือว่าน้องจริงๆจะ แจกฝั่งนี้ไหมครับสลับกันแจก
กดแล้วบอกนะ
ลูกอมนะครับมาแจกให้กับ แฟนๆนะครับของน้องแพทจิและน้องริวจินในวันนี้นะครับ เดี๋ยว